ท่านผู้ชมฮะเก้าโมงสิบห้านาทีตอนนี้พดุงศิลป์ศรีชโยนะครับผู้สื่อข่าวของ Top News อยู่บริเวณหน้าซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับที่ถนนกำแพงเพชรสองนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับกำลังจะเข้าสู่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงสำหรับปฏิบัติการการค้นหาผู้ที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรืออาคารสตงที่เพิ่งพังถล่มมาเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้าหลักซึ่งเป็นประตูที่ บรรดาทีมกู้ภัยนะครับทีมค้นหาผู้รอดชีวิตเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงตึกเข้าไปอยู่ประตูนี้นะคุณผู้ชมฮะ เมื่อสักครู่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เพิ่งเดินเข้าไปตรวจสอบหลังจากท่านผู้ว่าเนี่ยได้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อสักครู่ประมาณสักห้านาทีที่ผ่านมาหลักๆนะครับเนื้อหาใจความหลักๆที่ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยบอกก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือมากกว่านี้ก็จะต้องค้นหาผู้ที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากอาคารให้ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นคือไฮไลท์สำคัญของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ ซ้ายมือตรงนี้ จะเป็นตัวเลขสรุปความคืบหน้าล่าสุดที่ทีมกองอำนวยการค้นหากู้ภัยนะฮะได้สรุปตัวเลขเมื่อช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาหรือเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดตอนนี้จำนวนผู้ประสบเหตุที่นี่ณจุดเกิดเหตุอยู่ที่ เก้าสิบหก รายยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ สิบเอ็ด รายเหมือนที่เมื่อช่วงค่ำวันนี้ที่ผมรายงานเมื่อประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผู้บาดเจ็บเก้ารายนะฮะ อยู่ระหว่างการติดตามหรือผู้สูญหายเนี่ยเจ็ดสิบหกรายย้อนไปตรงผู้เสียชีวิตก็จะแบ่งเป็นชายแปดรายหญิงสามรายซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาที่มีข่าวออกมาจากหลายสำนักนะครับว่าพบสัญญาณชีพประมาณหลายรายอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงตัวของผู้ที่ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าสัญญาณชีพที่ว่านั้นเป็นสัญญาณชีพที่ยังคงยังดีอยู่หรือว่าอ่อนอยู่นะครับ จุดที่ให้คุณผู้ชมเห็นเป็นจุดหลักที่ทีมกู้ภัยจะ ไปค้นหานั่นก็คือจะเป็นยอดส่วนบนของซากปรักหักพังนั้นนั่นคือยอดตรงนั้นซึ่งตลอดทั้งคืนก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับโดยใช้รถ power crane ขนาดสูงเนี่ย นั่งอยู่บนยืนอยู่บนกระเช้าแล้วก็ขึ้นไปด้านบนตรงยอดสูงสุดแล้วก็น่าจะมีปล่องหรืออะไรสักอย่างฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็อาจจะใช้เครื่องมืออาจจะเป็นกล้องหรือเครื่องมือตรวจสอบวัดสัญญาณชีพ หย่อนลงไปเพื่อดูว่า ใต้ซากอาคาร ใต้เนี้ย มีสัญญาณชีพอยู่หรือไม่นะฮะซึ่งต้องบอกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต้องเป็นเวลาที่เรียกได้ว่า ถ้าเป็นในทางการแพทย์เมื่อกี้ผมได้ถามนะครับก็เป็นเวลาที่เรียกได้ว่า เป็นความเป็นความตายว่ามนุษย์เราเนี่ยจะสามารถอดข้าวอดน้ำได้สูงสุด ในเวลาประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี่คือภาพล่าสุดคือเป็นหน่วยทหารของทีม กองทัพสหรัฐนะครับเป็นกองทัพบกสหรัฐ ซึ่งกำลังจะเป็นทีมกู้ภัยฮะคุณผู้ชมเนี่ยฮะ กำลังจะเข้าไปร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้ที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากอาคารครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็น สถานการณ์ล่าสุดขณะที่บริเวณบรรยากาศโดยรอบสถานการณ์โดยรอบก็มีหลากหลายฮะทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนมูลนิธิห้างร้านต่างๆนะฮะ ต่างเร่งนำสิ่งของมาช่วยเหลือมาเอ่อมาช่วยเหลือมาร่วมให้กับเจ้าหน้าที่ที่ เข้าไปค้นหาผู้ที่ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารนะครับมีหลายๆหน่วยงานทั้งครัวสนามแล้วก็มีเต็นท์ของมูลนิธิร่วมกตัญญูปอเต็กตึงเพชรเกษมแล้วก็หน่วยงานอื่นๆรวมไปถึงครัว พระราชทานนะครับครัวสนามด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยฮะก็ ยังคงมีธารน้ำใจหลั่งไหลจากทุกภาคส่วนเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกประมาณถ้ามีความคืบหน้าในส่วนของเมื่อกี้สักครู่อย่างที่ผมเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบไปว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเนี่ยเพิ่งเดินทางเข้าไปยังด้านในอาคารร่วมกับทีมทหารของกองทัพสหรัฐอเมริกาคาดว่าน่าจะเข้าไปตรวจสอบความคืบหน้าในการค้นหาผู้เสียชีวิตและตรวจสอบในเรื่องอื่นๆสิ่งหนึ่งที่ควบคู่ไปกับการค้นหาผู้เสียชีวิตนั่นก็คือการกระบวนการการตรวจสอบในส่วนของกระบวนการการก่อสร้างอาคารนะครับหลังจากเริ่มมีข้อมูลหลุดออกมาแล้วว่าเริ่มมีข้อมีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องของกระบวนการการก่อสร้างในเรื่องของเหล็กเส้นหรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่าหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบโครงการอาคารสตงแห่งนี้จะพบความผิดปกติอะไรบ้างและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่หน้าอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขตจตุจักรช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ครับคุณครับคุณผดุงศิลป์ครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็วันนี้นะครับผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนะครับ มีการนัดประชุมนะครับกับทางด้านของทีมกู้ภัยนานาชาติใน เช้าวันนี้นะครับ ซึ่งคุณชัชชาติบอกว่านะครับ ใน วันนี้ซึ่งจะเป็นวันครบรอบเจ็ดสิบสองชั่วโมง เช้านี้ผมได้คุยกับกู้ภัยนานาชาติ มากขึ้น เป็นทีมที่เก่งมากต้องคุยกับเขาช่วยกันวางแผนทุกหน่วยงานของเราพร้อมตชดก็พร้อมอยู่ในจุดเกิดเหตุทั้งคืน เราลุยต่อเรื่องการกู้ชีพ นะครับฝั่งกู้ชีพลุยเต็มที่ไม่มีหยุดทุกหน่วยงานพร้อมการตรวจสอบอาคารก็ยังลุยต่อเพราะยังต้องสร้างความมั่นใจเมื่อคืนมีการเตรียมพื้นที่ให้ญาติผู้สูญหายสถานการณ์ทั่วไปคลี่คลายนะยกเว้นตึกที่ถล่ม ก็เมื่อคืนนี้ที่ท่านผู้ว่าชัชชาติไปดูที่เกิดเหตุนะฮะ มาตรการเยียวยาเดี๋ยวคงมีออกมาก็ดูตามกฎหมายต่างๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ วันทำงานขอให้ใช้ชีวิตปกติส่วนด้านนี้เราจะรับผิดชอบเองนะครับ เมื่อคืนไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุตอนประมาณสี่ทุ่ม
เอ็นพี
ประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ซี อ่า เฮ้ยมีกองเชียร์ เอ็น พี ซี ด้วย
มีคุณสุริยะชัยระวิวรรณผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและทีมนักดับเพลิงนะครับรายงานข้อมูลให้
เขามีเครื่องสแกน
ตึกโซนแดงคืออาคารที่เสียหายจากแผ่นดินไหวในระดับสีแดงนะครับ
อยู่สามคนแต่ว่ามันจะ
มีจำนวนสองแห่งจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่ง
เปล่า
ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกทม
แล้วก็ทำตาม
ร่วมกันตรวจสอบโครงสร้าง
ค่อยเป็นค่อยไป
ส่วนอาคารที่อยู่ในระดับสีเหลืองมีจำนวนสามสิบสามแห่งอ๋อนี้รายงาน
อุปกรณ์พร้อม
ตึกโดยทั่วไป
อืมอืม
ยี่สิบนาที
นะตึกโดยทั่วไปในกรุงเทพท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มีตึกสีแดงนะสองแห่ง ซึ่งก็
เนี่ย
ไม่สามารถใช้งานได้นะครับอาคารที่อยู่ในระดับสีเหลือง
หน้างานมันก็
สามสิบสามแห่ง
กินข้างบนนะ
ระดับสีเขียวอีกหนึ่งร้อยสองแห่ง
เหนื่อยมากอันนี้
และอยู่ในระหว่างการรายงานอีกสิบแปดแห่งนะครับ
คนข้างบนก็ไม่อยากลงหรอกอยากจะอยู่ช่วยแต่ว่าคงเหนื่อยด้วยก็
แล้วก็มีรายงานมาจากทาง
พอลงมาต้องเกี่ยวตัวเองเลย
เชียงใหม่ท่านผู้ชมฮะ
สีแดงนี่คือตัวที่ใช้เกี่ยว
จากทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เกิดลื่นไหลยังมีตัวที่ช่วยยึดไม่ให้ตก
มีข่าวมาว่าผู้พักอาศัยคอนโดมิเนียมสูงสามสิบสองชั้นนะครับ ที่เชียงใหม่ จำเป็นต้องย้ายข้าวของไปหาที่พักอื่นนะครับแม้โครงสร้างหลักยังมั่นคงแข็งแรงดีแต่อาคารได้รับความเสียหาย หนักจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับและก็ต้องมีการซ่อมแซมใหญ่ ขณะที่ดวงตะวันคอนโดกลางเมืองเชียงใหม่ที่โครงสร้างเสียหายและเสี่ยงถล่มจนต้องอพยพคนออกทั้งหมดล่าสุดมีการติดตั้งอุปกรณ์ค้ำยันเอาไว้แล้วฮะ
อืม
อันนี้รายงานมาจากทางเชียงใหม่นะครับ นี่ดวงตะวันคอนโดนี่สูงแปดชั้น นะฮะ อยู่ย่านลอยเคราะห์ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาคารสูงที่โครงสร้างได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะฮะ และนอกจากอาคารคอนโดมิเนียมสูงสามสิบสองชั้นก็คืออาคาร สุภาลัยมอนเต้สองนะครับ อยู่ย่านสี่แยกศาลเด็กในตัวเมืองเชียงใหม่ ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับ
นี่ท่านผู้ชมครับภายใต้ซากอาคาร เอ่อยังมีอีกหลายชีวิตนะครับที่รอการช่วยเหลืออยู่แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้จะครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วก็ตามนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้แต่ว่าคุณชัชชาติเองก็บอกว่าเอ่ออย่าเพิ่งไปนึกถึงว่าจะไม่รอดชีวิตยังไงก็ต้องช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับต้องนึกถึงใจของคนที่เขาเฝ้ารอว่าญาติพี่น้องคนรักของเขายังติดอยู่ภายใต้ซากอาคาร แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมี มีน้องสองคนนะเป็นนักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ก็สูญหายจากตึกสตงถล่มลงมาเนี่ยนะฮะก็ชื่อนายศักดิ์ชัยสุมาลีแล้วก็วรวุฒิตรีวุฒินะครับเป็นนักศึกษาชั้นปวช สองทับสี่ แผนกวิชาช่างไฟฟ้า
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆครับ
ก็สูญหายอยู่ภายในอาคารหลังนี้นะครับพร้อมกับทีมช่างไฟฟ้าอีกสี่คน
อ๋อนี่เขาทำงาน นี่เขาฝึกอยู่ใช่ไหมนี่ อ๋ออ๋ออ๋อเลื่อนไป
นี่นะฮะ แต่ว่าก็ยังยังมีความหวังนะครับในการช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุเนื่องจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจพบสัญญาณชีพบริเวณที่คาดว่าผู้สูญหายจะติดอยู่นะครับ
อ๋อมีทั้งสองคน
นี่นะฮะทั้งสองคนนี้ฝึกงานกับห้างหุ้นส่วนจำกัดสมชัย
อันนี้อะไรเครื่องอ๋อเครื่องยนต์ทำงาน
เจ๊บุ๋มการไฟฟ้า ในภาคเรียน ที่หนึ่ง
อ๋อนี่ตอนจบมหนึ่ง
ฝึกงานเดือนมีนาคมถึงกันยายนหกแปด
อันนี้เป็น
นะฮะแล้วก็การฝึกงานวิทยาลัยได้มีการทำประกันอุบัติเหตุหมู่ให้กับนักศึกษาทุกคนครอบคลุมการเสียชีวิตทุกกรณี
มีฝากเงินบ่เลื่อนภาพผม เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆอ๋อนี่เขาทำงาน
วงเงินหนึ่งแสน บาทนะครับ
นี่เขาฝึกใช่ไหมนี่
นี่นะฮะตอนนี้ญาติพี่น้องของ เอ่อน้องทั้งสองคนนี้ก็เฝ้ารอข่าว
อืม
การค้นหา ผู้ที่รอดชีวิตภายในอาคารนี้นะฮะ เป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับสองคนนะครับ
ใช่ผมมา
ตอนนี้เราหวังอะไรยังไงครับ
บังให้หลานรอดล่ะค่ะ
อืม
รอปาฏิหาริย์อย่างเดียวก็รู้แล้วล่ะว่าอยู่ใน
อืม หวังกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เรายังมีความมั่นใจไหม
ก็ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
จ้ะ ขอให้รอด
ตอนนี้ข่าวทีแรกเป็นยังไงครับ
พูดอะไรไม่ออกไง ตกใจพูดอะไรไม่ออกเลย ก็ขออย่าให้น้องอยู่ในนั้นค่ะ
อืม
ขอให้อยู่ข้างนอก
อืม
อย่างเดียวภาวนาอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็รู้แล้วว่าติดอยู่ในนั้นแต่ก็ขอให้ปาฏิหาริย์ให้ไปอยู่ตรงที่ ไอ้เหล็กไม่ทับไม่อะไรอะค่ะ
อืม
จ้ะ
ตอนนี้ยังมีความหวังบ่
แต่ มีความหวังครับ
หวังในจุดใด
หวังให้น้องให้หลานครับบอกมาให้เป็นมีชีวิต นะครับ บ่ได้คอยหรอก
ความหวังเขาคืออย่างไรฟังจากที่ว่าต่างประเทศเขาบินเขามาบ่มาซอยแล้วเขาบอกว่า สแกนเจอคนบอกอย่างไร
เขาสแกนเลย เขาสแกน ชีพจรคนนะ
อ่า ตอนนี้เขาภาวนาว่า
ให้หลานกลับขึ้นมา
ให้หลานอยู่ในกลุ่มนั้น
ในกลุ่มนั้นให้หลาน มีชีวิต ออกมา
มีทางเดียวคือบนหวัง
นี่ท่านผู้ชมฮะ
อืม
ที่ติด
แม่นครับ
ก็ ในวันที่เกิดเหตุ
ครับ
นะ ในวันศุกร์ท่านผู้ชมฮะ
บ่มีภาคอื่นบ่
ตั้งแต่ตอนบ่ายวันศุกร์ที่เกิดเหตุขึ้นมาปรากฏว่าก็
หอนี่เขาทำงาน
สภาพการจราจรนั้นติดขัดอย่างหนักนะครับตอนนั้นก็มีข่าวว่า ทางด่วนดินแดงนั้นมีปัญหานะฮะเพราะได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบ
อืม
จากเหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ทำให้การจราจรนั้นติดขัดไปทั่วนะครับ แต่ในท่ามกลางนะครับการจราจรติดขัด มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เอ่อ เข้าใจว่าอยู่ที่บริเวณใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะตอนนั้นรถลาติดขัดแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยใช้ไม่ได้เลย รถไฟฟ้าปิดหมดนะเพราะว่าต้องทดสอบนะ เอ่อระบบ ก็ทำให้คนเดินทางกลับบ้านเนี่ยโกลาหลมาก ในวันนั้นนะ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งให้เห็นถึงน้ำใจคนไทยนะฮะซึ่ง เออไม่เคยเห็นมาก่อนว่า เขากำลังจะขับรถกลับบ้านเขาเปิดประตูรถเขาลดกระจกลงมาแล้วก็ถามว่าเขาจะไปบางนามีใครจะไปบางนาในเส้นทางนี้ไหมขึ้นรถมาด้วยกันนะเป็นคลิปสั้นๆท่านผู้ชมลองชมคลิปนี้ดูนะ
ครับ อืม
เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ
เออ
รถคันสีดำเนี่ยฮะ
เออเออ
เขาลดกระจกลงมาแล้วก็กำลังจะไปบางนารถติดเห็นไหม
อืมอืม
แล้วคุณผู้หญิงที่แบกถุงนี้ก็ไปถามนะฮะแล้วก็มีคนขึ้นไปด้วยนะฮะ
อืมอืม
โอ้สุดยอดไหมฮะท่านผู้ชมฮะ น้ำใจของคนไทยนะฮะ
ใช่
ในค่ำคืนวันนั้นเนี่ยกลับบ้านกันค่ำมืดดึกดื่นนะฮะมึนตึ๊บไปหมด
อืม
เพราะปกติแล้วคนหลายหมื่นคนคนเป็นแสนนะฮะ เดินทางกลับที่พักด้วย รถไฟฟ้า พอรถไฟฟ้ามีปัญหานะเนื่องจากแผ่นดินไหวก็เลย โอ้โหงงเลยไม่ได้เอารถออกมาเลยนะฮะ แต่ว่า กลุ่มบุคคลที่
นี่ฮะ คนเนี่ยเอ่อติดค้างอยู่บนถนนเยอะมากนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมคงจะได้ ดูไปบ้างแล้วนะครับว่าเอ่อหลายคนเนี่ยทนกับการรถติดบนท้องถนนไม่ไหวต้องใช้วิธีการเดินเท้า นะ เดินกลับบ้านนะฮะ บางคนโอ้โหถ้าเราลองไปไล่อ่านในออนไลน์เนี่ย ห้ากิโลเขายังมีห้าหกกิโลเจ็ดแปดกิโลยังมีนะฮะเดินกลับบ้าน เพราะว่าไปติดอยู่บนท้องถนนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยที่น้ำมันหมดก็มี นะฮะ น้ำมันหมดต้องจอดกลางทาง นี่นะฮะ เพราะว่ามันมันติดนาน เอ่อเกินกว่าวิสัยปกติเกินกว่าจะคาดเดาได้แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะติดมากมายกันขนาดนี้ วันศุกร์นั้นเป็นวันที่โกลาหลมาก สามสี่ ทุ่มรถยังติดอยู่เลยคิดดูแล้วกันนะ
แล้วก็กลุ่มบุคคลที่ได้รับคำชื่นชมนะ ได้รับความนับถือกราบที่หัวใจนะก็คือบุคลากรทางการแพทย์ท่านผู้ชมฮะ ในวันที่เกิดเหตุนะครับทั้งคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะทั้งในกรุงเทพและจังหวัดต่างๆนะแต่ละท่านนั้นสุดยอดมากก็มีคนบันทึกคลิปไว้มากมายได้รับเสียงชื่นชม
อืม
นะว่าทุกคนนั้นนะเวลาที่อยู่บนอาคารอยู่ในโรงพยาบาล ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดยกเว้นกลุ่มคนพวกนี้นะเออเอาตัวเองรอดไม่ได้เพราะว่าต้องนำพาผู้ป่วยไปด้วยนะฮะหลายคนก็ต้องอุ้มเด็กนะฮะที่เด็กแรกคลอดนะฮะ
ครับ อืม
ขนคนลงไปนะคนละไม้คนละมือบางคนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ บางคนเนี่ย กำลังได้รับการผ่าตัดบางคนก็ กำลังปั๊ม ซี พี อาร์ อยู่เลยเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะก็ต้องขนย้ายไปต้องเข็นเตียงไปแล้วก็มีคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยทำ
อืมอืม
ซี พี อาร์ อยู่บนเตียงผู้ป่วยไปด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นคลิปนะคลิปที่ อยู่ในโลกออนไลน์โอ้โหมากมายลองชมคลิปตัวอย่างนี้นะฮะ
ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้เป็นความทรงจำที่จะไม่ลบไปจากใจอยากคอยเธออยู่ นานๆ คอยช่วงเวลาดีๆอยู่กับเราไปอย่างนี้
จึงมีคลิปหนึ่งอันนี้เป็นคลิปของโรงพยาบาลของคุณหมอเหรียญทอง
อืม
นะ โรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะ นะครับเห็นไหมฮะ แต่ไม่มีคลิปหนึ่งที่ เขาถ่ายมาจากหลายๆโรงพยาบาลให้เห็นว่าโอ้โห นะโกลาหลมาก
อืม
แล้วก็มีคำพูดว่า มีคำพูดว่า เอ่อจะลงไปได้ยังไงผู้ป่วยล่ะ
ใช่ใช่
เห็นไหม คุณธีระเห็นไหม
เห็นแล้ว มีหลายคลิปมากแล้วแล้วมีคนก็เอาคลิปจากที่ต่างๆเนี่ยมาต่อๆกันใช่ไหมเอาคลิปจากที่ต่างๆมาต่อๆกัน
เออ ใช่ แต่เริ่มต้นด้วยเสียงของพยาบาลเนี่ย
บนบอร์ดก่อนนะเออบนบอร์ดก่อน
เออบนวอร์ดว่าจะลงไปได้ยังไง ผู้ป่วยล่ะ
ใช่
นะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นภาพอุ้มคนแก่ลงมา
แล้วก็ โอ้โห
โอ้โห
ใช่
อุ้มคนแก่ลงมา
นะ
อุ้มเด็กลงมาเข็นเตียงมาโอ้โหสารพัดฮะ
ทีมงานหาได้ไหมฮะ
นี่
นี่แหละก็ต้องชื่นชมนะฮะบุคลากรทางการแพทย์นะในยามวิกฤต ว่า นี่เป็นอาชีพที่ไม่สามารถจะเอาตัวเองรอดได้
อืม
เพราะว่าเราเกิดเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะเราต้องนำพาผู้ป่วย ลงไปก่อนนะครับแล้วก็อุ้มโอ้โหคือเคลื่อนย้ายคนป่วยเนี่ยมันเครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่
นะ บรรดาอะไรต่างๆต้องต้องเอาลงไปหมดทั้งเตียง
อืม
นะฮะเตียงเตียงหนึ่งผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้คนเข็นลงไปเนี่ยหลายคนมาก
อืม
ใช่ไหมและไหนจะบรรดาคุณพยาบาลที่ดูแลน้องๆอีกที่เพิ่งออกมา
ใช่
ใช่ไหมโอ้โหคุณแม่ก็ คุณแม่ก็ไม่สามารถมาอุ้มลูกได้อะคุณแม่ก็ยังพักฟื้นอยู่เลยอ่ะ
อืม อืม
ก็ต้องเป็นพยาบาลเนี่ยอุ้มเด็กลงไปนะ
อืม ใช่
และเห็นนะว่าอุ้มลงไปแล้วก็ต้องแบบป้องด้วยนะบางทีก็ต้องพัดด้วยนะ
เออกลางร่มก็มี
โอ้กลางร่มก็มีนะ นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ